มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เชิญชวนร่วมลงนามถวายพระพรในหลวง สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2564 ผ่านทางระบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ 23-29 กรกฎาคม 2564 เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ เผยแพร่ข้อความประชาสัมพันธ์ระบุว่า สำนักพระราชวังขอเชิญชวน ประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2564 ผ่านทางระบบออนไลน์ ได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ระหว่างวันที่ 23-29 กรกฎาคม 2564 ค่ะ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอบคุณสำนักพระราชวังและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ